ตั้งอบตกันนะคะ
การฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จะช่วยลดความรุนแรงของการป่วย ลดการนอนโรงพยาบาล และลดการเสียชีวิต เมื่อฉีดวัคซีนร่วมกับการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข คือ สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ เช็คอุณหภูมิ และสแกนไทยชนะ หมอชนะ จะช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด
ท่านกำลังรับฟังสวทนครศรีธรรมราชในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ รายการต่อไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการรอบวันทันข่าวโดยสวทนครศรีธรรมราช
ติดตามสถานการณ์ประจำวัน รอบรู้เรื่องราวข่าวสาร ในรอบวันทันข่าวกับสวทนครศรีธรรมราช
สวัสดีครับเย็นย่ำจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลายพื้นที่ภาคใต้วันนี้นะมีฝนตกนะหลายพื้นที่ก็มีฝนตกหนักเหมือนกันนะดังนั้นเรื่องของสภาพฝนฟ้าอากาศและก็อุตุนิยมวิทยาเนี่ยเป็นอะไรที่เราก็จะต้องติดตามกันวันนี้เรามีมานำเสนอเช่นเคยนะแต่ว่าเรื่องแรกของวันนี้เนี่ยเราจะไปกันที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชรับแจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ในสี่ช่องทางเดี๋ยวจะบอกให้ฟังโดยละเอียดเลยนะว่าสี่ช่องทางนั้นมีอะไรกันบ้างจากนั้นไปติดตามเรื่องของประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดประชุมการสื่อสารภาครัฐเพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ สิบห้า ไปสู่การปฏิบัติที่สอดคล้องกันในระดับจังหวัด จากนั้นก็ไปติดตามในเรื่องราวของรองผู้ว่าราชการจังหวัดนางเรืองอุไรบุญช่วยชูพันธ์เนี่ยนะประชุมหัวหน้าหน่วยงานและก็หัวหน้ากลุ่มสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชรายละเอียดติดตามได้วันนี้ชาวนครศรีธรรมราชร่วมต้อนรับน้องชุเจ้าของเหรียญทองแดงทีมเปตองหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด กลับบ้านเกิดเมืองคอนอย่างอบอุ่นนะจากนั้นเนี่ยก็ไปติดตามในเรื่องราวของเตือนนะบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็จะมีคลื่นลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักในช่วงนี้ก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้เนี่ยนะมีหลายจังหวัดเลยหนึ่งในนั้นก็นครศรีธรรมราชของเรานั่นเองนะฮะจากนั้นก็ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศก่อนที่จะปิดท้ายกันที่ข่าวบริการข่าวประกวดราคาเอาละครับเริ่มต้นของวันนี้เนี่ยเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีการรับเรื่องนะร้องเรียนต่างๆนานาเนี่ยนะร้องทุกข์ด้วยนะในสี่ช่องทางเดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังเลยนะเรื่องนี้ครับนายแพทย์จรัสพงษ์สุขกรีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชก็กล่าวว่าเนื่องจากว่าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้นเนี่ยนะฮะได้วางระบบในการบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนในหน่วยงานให้เป็นไปอย่างมีระบบแล้วก็ตอบสนองต่อการจัดการกับปัญหาของผู้ร้องเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครอบคลุมในทุกประเด็นและก็ถูกต้องครบถ้วนทันเวลาสามารถติดต่อสอบถามร้องเรียนร้องทุกข์ได้ในสี่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า ต่อ สี่ สอง สอง ทางไปรษณีย์นะโดยจ่าหน้าซองถึงกลุ่มกฎหมายอาคารห้าชั้นสองนะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชถนนเทวบุรีตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชรหัสไปรษณีย์ แปดศูนย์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  ช่องทางที่สามเนี่ยนะก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงกันเลยทีเดียวนะได้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับรวมไปถึงทางเว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท นครนะนครศรีเฮลนะเดี๋ยวจะสะกดให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะว่าสะกดยังไงนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ เค เอช โอ เอ็น เอส ไอ เอช อี เอ แอล ที เอช นะฮะ o dot dot ก็ dot org ไปเลยนะอ่านเต็มๆว่า ดับเบิลยู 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 ดอท นครศรีเฮล ดอท โอ อาร์ จี จากเรื่องของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชไปต่อกันที่เรื่องของประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับเขาก็มีการจัดประชุมการสื่อสารภาครัฐเพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมนะขับเคลื่อนนโยบายและก็แผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ห้าไปสู่การปฏิบัติที่สอดคล้องกันในระดับจังหวัดนะครับ วันนี้นี่เองนะที่ห้องประชุมศรีปราดศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนางจีราวงศ์สวัสดิ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เป็นประธานนะครับประชุมตามโครงการสื่อสารการขับเคลื่อนการสื่อสารภาครัฐเพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผู้แทนหน่วยงานนะฮะผู้แทนกระทรวงแล้วก็ผู้แทนของส่วนราชการต่างๆนะเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียงกันในโอกาสนี้เนี่ยนางจิราวงศ์สวัสดิ์นะประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราชก็กล่าวว่าการจัดประชุมขับเคลื่อนการสื่อสารภาครัฐเพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมครั้งแรกเลยนะเนี่ยนะฮะเป็นครั้งที่หนึ่งเลยนะประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นโครงการที่เชื่อมโยงจากยุทธศาสตร์ที่สามการพัฒนาและก็เสริมสร้างศักยภาพมนุษย์และตรงกับแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่สิบการปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรมในแผนย่อยที่สามซึ่งเป็นไปตามภารกิจในการผลิตและเผยแพร่ข่าวสารทำให้ประชาชนเกิดความรู้ความเข้าใจมีทัศนคติปลูกฝังค่านิยมที่ดีผ่านสื่อประชาสัมพันธ์โดยใช้กลไกคณะกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติที่มีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีจัดทำนโยบายและแผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ห้าเป็นตัวขับเคลื่อนให้ยี่สิบกระทรวงมีแนวทางในการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยครม.ได้ประกาศให้นโยบายดังกล่าวเนี่ยนะเป็นระยะสุดท้ายของแผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนจะมีการประกาศใช้แผนระยะที่สามนะฮะแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การขับเคลื่อนของคณะอนุกรรมการหกอนุด้วยกันนะหกคณะอนุด้วยกันนะครับประกอบด้วยคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติด้านต่างประเทศคณะอนุกรรมการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารภาครัฐเพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้แก่ประชาชนคณะอนุกรรมการพัฒนาบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์และสื่อสารมวลชนของประเทศคณะอนุกรรมการพัฒนาคลังข้อมูลข่าวสารอัจฉริยะคณะอนุกรรมการจัดทำนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติกำกับติดตามและประเมินผลและคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดซึ่งคณะอนุกรรมการชุดนี้จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเป็นประธานสำหรับการประชุมหารือครั้งนี้ก็เพื่อสรุปเป็นแผนปฏิบัติการในระดับพื้นที่และร่วมจัดทำประเด็นสื่อสารที่สำคัญตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติฉบับที่ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับปรับปรุงให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ หกสิบ ปีในมิติของการบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ให้สอดคล้องกับประเด็นสื่อสารที่สำคัญประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งในระดับประเทศและต่างประเทศรวม สิบเอ็ด เรื่องเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่สอดคล้องกันในระดับจังหวัดต่อไป ไปต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับเรื่องของรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะนางเรืองอุไรบุญช่วยชูพันธ์ก็มีการประชุมหัวหน้าหน่วยงานและก็หัวหน้ากลุ่มเนี่ยนะสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเราไปดูกันซิว่าเขาประชุมกันเรื่องอะไรนะนางเรืองอุไรบุญช่วยชูพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เป็นประธานการประชุม หัวหน้าหน่วยงานและก็หัวหน้ากลุ่มนะสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางปุณณิภัคชื่นสุวรรณนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษรักษาการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะทำหน้าที่เลขานุการในการประชุมเพื่อแนะนำหัวหน้าหน่วยงานสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชและรับทราบภารกิจงานโครงการสำคัญของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในระดับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนรวมไปถึงการขับเคลื่อนอสมด้วยนะครับอาสาสมัครนะสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนั่นเองนะฮะศูนย์ช่วยเหลือสังคมรายตำบลรวมไปถึงได้มอบนโยบายในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจเพื่อให้เป็นไปตามภารกิจนะฮะแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพโดยจะยึดหลักรอบรู้รอบคอบแล้วก็รวดเร็วนะเนี่ยนะสิ่งเหล่านี้นะเป็นเรื่องที่สลักสำคัญที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเรืองอุไรบุญช่วยชูพันธ์ก็ได้มีการมอบนะได้มีการประชุมกันกับหัวหน้าหน่วยงานพัฒนากลุ่มฝ่ายสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ จากนั้นไปติดตามเรื่องนี้กันบ้างนะน่าสนใจดีทีเดียวเหมือนกันสำหรับน้องชุนะครับน้องชุเนี่ยเป็นลูกหลานชาวเมืองคอนดังนั้นเนี่ยเมื่อเธอคว้าเหรียญทองแดงนะทีมเปตองหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด กลับบ้านเกิดเมืองคอนของเธอเนี่ยนะก็เป็นไปไม่ได้เลยที่ชาวนครศรีธรรมราชจะไม่ต้อนรับก็เรียกว่าให้การต้อนรับน้องชุเป็นอย่างดีเราจะพากันไปที่ห้องปฏิบัติงานผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ก็ได้ให้การต้อนรับนะครับพร้อมก็ด้วยแสดงความยินดีด้วยนะกับน้องชุหรือว่านางสาววรรณวิภาดารารัตน์เจ้าของเหรียญทองแดงในการแข่งขันเปตองชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ประเภททีมหญิงที่เมืองซานตาซูซันนาประเทศสเปนนะระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะโอกาสเดียวกันนี้เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้กล่าวชื่นชมยินดีกับความสำเร็จของน้องชุพร้อมกับมอบรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็แทนคำขอบคุณที่ได้นำเหรียญทองแดงนะครับมาฝากพี่น้องชาวนครและก็ประชาชนคนไทยด้วยซึ่งก็เป็นการสร้างชื่อเสียงรวมไปถึงสร้างความสุขให้กับชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนอกจากนั้นเองเนี่ยนะน้องชุก็จะเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนที่มีความรักและสนใจในกีฬาโดยกล่าวว่าไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเป็นกีฬาชนิดไหนนะฮะหากมีความถนัดมีความรักความสนใจแล้วก็มุ่งมั่นในชนิดกีฬานั้นๆก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ซึ่งน้องชูเองก็จะเป็นไอดอลหรือว่าบุคคลต้นแบบให้กับน้องๆเยาวชนนะฮะที่มีฝันเพื่อให้มีกำลังใจแล้วก็มุ่งมั่นสู่ฝันต่อไปในอนาคต ในขณะที่น้องชุหรือว่านางสาววันวิภาดารารัตน์เนี่ยนะก็กล่าวว่าตนเนี่ยก็มีความสนใจในกีฬาเปตองมาตั้งแต่เรียนชั้นป สี่เลยทีเดียวนะครับจากการไปเล่นเปตองเพื่อความสนุกสนานกับคุณพ่อและก็ญาติญาติแล้วก็นอกจากนั้นก็จะได้รับแรงบันดาลใจในเรื่องของความมุ่งมั่นและก็เป็นกีฬาที่เสริมสร้างสมาธิได้ดีเป็นอย่างดีเลยนะน้องน้องชุบอกอย่างนั้นนะครับสำหรับกีฬาเปตองจากนั้นมาเธอก็เลยชอบแล้วก็มุ่งมั่นฝึกฝนอย่างจริงจังต่อเนื่องแล้วก็ประสบความสำเร็จคว้าเหรียญทองแดงมาครอบครองซึ่งจากนี้ไปเนี่ยเธอก็จะได้พยายามที่จะฝึกฝนนะครับแล้วก็สร้างประสบการณ์ให้มากขึ้นเพื่อเป้าหมายสู่เหรียญทองต่อไปนะสำหรับน้องชุหรือว่านางสาววันวิภาดารารัตน์นะปัจจุบันเนี่ยเธออายุ ยี่สิบแปด ปีรับราชการเป็นอาสาสมัครทหารพรานหญิงกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม จังหวัดปัตตานีแล้วก็เป็นบุตรของนายวิมลและก็นางสุภาพรดารารัตน์เธอมีภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่ที่ห้าตำบลบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยในการเดินทางกลับมาในครั้งนี้เธอก็ได้รับการอบอุ่นเลยด้วยรับการตอบรับได้รับการต้อนรับจากอบอุ่นจากพี่น้องเมืองคอนรวมไปถึงบรรดาญาติๆของเธอก็เราก็ส่งกำลังใจให้กับน้องชุเพื่อที่จะก้าวต่อไปไปถึงฝั่งฝันที่เธอตั้งใจไว้นะครับ จากเรื่องราวของน้องชุนะครับมาถึงเรื่องนี้กันบ้างนะครับเรื่องของฝนฟ้าอากาศเนี่ยแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการทิ้งช่วงกันไปหมายถึงฝนนะครับให้เราได้ดีใจกันเล่นๆแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วช่วงนี้เองเราก็จะต้องระมัดระวังกันอีกแล้วนะครับเราต้องระมัดระวังกันอีกแล้วเนื่องจากว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขามีการเตือนนะว่าภาคใต้หลายพื้นที่เลยทีเดียวจะมีคลื่นลมแรงนะครับแล้วก็ฝนตกหนักในช่วงนี้เนี่ยนะระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ไปจนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังว่ามีจังหวัดอะไรบ้างที่แน่นอนเลยทีเดียวก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่พลาดเลยนะฮะ เริ่มต้นกันที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันสำหรับคลื่นลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักนะตามมาด้วยชุมพรประตูสู่ปักใต้อันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเกิดเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่ดังนั้นชุมพรประตูสู่ปักใต้ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่จะต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุราษฎร์ธานีใกล้เคียงกับนครศรีธรรมราชก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะรวมไปถึงเราเองนครศรีธรรมราชไม่พลาดเลยที่จะต้องเฝ้าระวังในช่วงนี้นะครับ นครศรีธรรมราชอ่ะพัทลุงก็เช่นกันนะมีพรมแดนติดต่อกันกับนครศรีธรรมราชเราเองนะก็ต้องเฝ้าระวังกันเหมือนกันสำหรับจังหวัดพัทลุงอ่ะสงขลาด้วยนะสงขลาไม่พลาดเลยนะครับสงขลาเนี่ยเขาก็เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเช่นเดียวกับเราหนึ่งในหกจังหวัดนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวของฝนฟ้าอากาศตอนนี้เขาก็จะต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันเหมือนกับเรานะครับปัตตานีอ่ะปัตตานีด้วยเหมือนกันนะปัตตานียะลานาราธิวาสนะเหล่านี้เนี่ยคือจังหวัดที่จะต้องเฝ้าระวังกันทั้งสิ้นเลยนะในช่วงเวลานี้นะครับก็คือ ยี่สิบสอง นะครับไปจนถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับที่จะต้องเฝ้าระวังกันนะครับสำหรับจังหวัดที่ได้พูดถึงกันไปนะครับในขณะที่มีการต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะเขาบอกว่าเนี่ยเฝ้าระวังอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละแปดสิบแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะฮะมันเสี่ยงไงฮะมันเสี่ยงต่อการที่น้ำล้นกระทบพื้นที่บริเวณห้วยท้ายท้ายอ่างเก็บน้ำในภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นประจวบชุมพรสุราษฎร์ธานีกระบี่ระนองภูเก็ตแล้วก็ตรังนี่ก็ต้องเฝ้าระวังกันเหมือนกันเรียกว่าหลายพื้นที่ของภาคใต้กันเลยทีเดียวนะครับที่จะต้องเฝ้าระวังจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับอย่างที่บอกกันไปหลายครั้งหลายคราวแล้วว่านครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากดังนั้นแล้วเนี่ยนะการเตรียมการเนี่ยนะเราจะประมาทไม่ได้เลยแม้ว่าบางครั้งเนี่ยนะฝนจะมีการทิ้งช่วงไปให้เราดีใจกันเล่นๆแต่ว่าความดีใจนั้นเกิดได้ไม่นานหรอกครับเพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยนครศรีธรรมราชก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังกันอีกแล้วแต่ว่าผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่เคยเกิดขึ้นมากับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชซ้ำแล้วซ้ำเล่าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่นครศรีธรรมราชเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในรอบ หกสิบ ปีเหล่านี้จะเป็นบทเรียนที่ดีให้เรามีการเตรียมการอย่างเข้มข้นขึ้นในปีนี้หลายครั้งแล้วที่บอกไปว่าพื้นที่เสี่ยงนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะเทศบาลนครนครศรีธรรมราชที่จะต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่าเวลาที่มวลน้ำจากเทือกเขาหลวงไหลผ่านคลองท่าดีที่คีรีวงศ์นะแล้วก็ล้นทะลักตามลำคลองสายต่างๆเนี่ยนะพื้นที่ของตัวเมืองนครศรีธรรมราชเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเนี่ยนะจะได้รับผลกระทบอย่างแน่แท้เลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยพื้นที่ของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชในตัวเมืองนครนครศรีธรรมราชเนี่ยนะก็จะต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษเลยซึ่งปีนี้เนี่ยนะเขามีการใช้ไม้เนี่ยนะครับไปวัดระดับน้ำเพื่อให้เป็นการเตือนนะครับเป็นการเตือนให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้รับรู้ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำมีปริมาณเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นแล้วนะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือการใช้ไม้วัดระดับน้ำนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีก่อนหน้านี้นะเขาก็จะมีการเตือนด้วยนะเตือนว่าเออช่วงนี้เนี่ยนะเป็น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 ธงเหลืองอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณคลองนะในตัวเมืองนครศรีธรรมราชในตัวเมืองเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนั่นแหละนะครับได้มีการเตรียมการขนของขึ้นที่สูงนะเพราะว่านครศรีธรรมราชเนี่ยมีคลองห้าสายหลักในตัวเมืองนะครับซึ่งเมื่อ คลองเหล่านี้นะมีปริมาณน้ำมากเนี่ยชาวบ้านที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยนะก็ต้องเฝ้าระวังกันละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเรามีการแจ้งเตือนภัยเหมือนกันนะเพราะว่า การที่จะบริหารจัดการน้ำหรือว่าการป้องกันอุทกภัยอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยนะเราก็จะต้องป้องกันตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเรียกได้ว่าต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำกันเลยทีเดียวนะครับไม่ใช่แค่ว่าฉาบฉวยผิวเผินหรือว่าเฉพาะส่วนอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยต้องขอย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งว่าในช่วงเวลานี้นะครับชาวนครศรีธรรมราชก็เป็นหนึ่งจังหวัดนะจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับจากฝนตกหนักในระยะนี้นะครับอ่ะย้ำกันอีกสักครั้งนะว่าบริเวณภาคใต้คลื่นลมแรงแล้วก็ฝนตกหนักในช่วงนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไล่เรียงมาตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส เอาละครับจากนี้ไปเราจะพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดียวแล้วก็หลังจากนั้นติดตามข่าวพยากรณ์อากาศพักสักครู่ครับ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น พกบัตรประชาชนเป็นหลักฐานแสดงตน แล้วไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต.หรือหลักฐานอื่นที่มีรูปถ่ายและเลขบัตรประชาชนที่หน่วยงานรัฐเป็นผู้ออกให้ เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ หรือหนังสือเดินทาง บัตรประชาชนหมดอายุก็ใช้ได้ ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธิ์โปร่งใส ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ พร้อมใจกันไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ
พยากรณ์อากาศประจำวัน
พยากรณ์อากาศช่วงนี้นะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ยนะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่เลยทีเดียวในขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนก็พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ประกอบกับร่องมรสุมหรือร่องฝนเนี่ยนะที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างนะครับก็ทำให้เราจะต้องมีการเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษในขณะที่ทะเลเนี่ยนะก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเนี่ยนะคลื่นสูงประมาณสองเมตรดังนั้นเนี่ยชาวเรือควรงดจากฝั่งงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะสำหรับนครศรีธรรมราชเราเนี่ยพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษจากฝนที่ตกหนักนะฮะก็คืออำเภอถ้ำพนราอำเภอฉวางอำเภอพิปูนอำเภอนพิตำอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอนาบอนอำเภอช้างกลางอำเภอลานสกาอำเภอบางขันและก็อำเภอทุ่งสงในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตรแล้วก็คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดนั้นเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่สามสิบสององศาเซลเซียสในขณะเดียวกันคาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดนั้นจะอยู่ที่ยี่สิบสี่องศาเซลเซียสเอาละครับช่วงนี้เราจะพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันอีกสักครู่เดียวหลังจากนั้นติดตามช่วงสุดท้ายของรายการไปพักฟังสักครู่ครับ
เพราะเสียงของทุกคนคือพลังพัฒนาตำบลของพวกเรา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ พกหลักฐานแสดงตนเข้าคูหากากบาท เลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกอบต.แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ออกไปใช้สิทธิ์ณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ไปเลือกตั้งอบต.กันนะครับ ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิ์โปร่งใส สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ข่าวบริการและข่าวประกวดราคา
เอาละครับช่วงนี้ก็ยังคงจะต้องติดตามในเรื่องของข่าวประกวดราคาซื้อครุภัณฑ์นะครับสำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชซึ่งเขามีความประสงค์ประกวดราคาซื้อครุภัณฑ์ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตตำบลถ้ำใหญ่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวนหนึ่งระบบโดยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-bidding นะฮะจากนั้นเนี่ยเราจะมาติดตามรายละเอียดกันสักนิดนึงแล้วก็บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับว่าผู้ที่สนใจเนี่ยนะก็สามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนานาได้ที่เว็บไซต์ของสายใหญ่นะครับ s a i y a i dot r m u t s v dot a c dot t h หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท จี โปรคิวเมนต์ ดอท คอม เดี๋ยวจะสะกดให้ฟังนะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี พี อาร์ โอ ซี ยู อาร์ อี เอ็ม อี เอ็น ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม สอง เก้า แปด เก้า เก้า ในวันและเวลาราชการสำหรับผู้ที่สนใจนะครับที่ต้องการจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยนะก็สามารถสอบถามไปได้เลยนะครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชผ่านทางอีเมลสาโรจนะอ่านว่าสาโรจ .r นะแล้วก็ h r m u t s v dot a c dot t h ด้วยนะครับภายในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในขณะเดียวกันผู้ที่สนใจเนี่ยนะก็สามารถจะขอซื้อเอกสารประกวดราคาด้วยอิเล็กทรอนิกส์ในราคาชุดละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับผ่านทางระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ชำระเงินผ่านทางธนาคารตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ทางวิทยาลัยเนี่ยนะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราชก็จะมีการชี้แจงรายละเอียดเนี่ยนะครับผ่านทางเว็บไซต์สายใหญ่ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที เอส วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือว่า ดับเบิลยู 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 นะ จี โปรคิวเมนต์ ดอท คอม อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะก็คือวันนี้นี่เองนะครับเอาละครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือข่าวสารหลากหลายที่คัดสรรมานำเสนอกันในวันนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพรุ่งนี้เลยนะที่เราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะติดตามข่าวสารหลากหลายที่คัดสรรมานำเสนอกันในแต่ละวันเนี่ยนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับในวันพรุ่งนี้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยมีนฤทธิ์จิตพงศ์เป็นผู้นำเสนอในขณะที่ทัศวงบุญธรรมผอ.สวทนครศรีธรรมราชอำนวยการผลิตจนกว่าจะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ติดตามรอบวันทันข่าวโดยสวทนครศรีธรรมราชทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป ทางสวทนคร